สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้พูดคุยกับพี่น้องอสมครับ ประเด็น หลักเกณฑ์เงื่อนไขการขอกู้ หนึ่งแสน สินเชื่อ สิบหมื่น เพื่ออสมอสสครับ มีหลักเกณฑ์ทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารธกสล่าสุดที่เราไปค้นคว้ามา บอกพี่น้องอสม เพราะว่ามีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามหลายท่าน เงื่อนไขต่างๆ ทำไมกู้ได้ ทำไมกู้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะอ่านเงื่อนไขทั้ง สิบห้า ข้อให้ฟัง แต่ว่าก่อนจะอ่านเงื่อนไขทั้ง สิบห้า ข้อให้ฟังจากธกสนั้น ก็จะทบทวนเรื่องเดิมก่อนนะครับ คือคนที่จะกู้สินเชื่อ สิบหมื่น อสมอสสได้นี่ ต้องเคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อนนะครับ เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อน ทีนี้เคยกู้ ห้าหมื่น มาแล้ว ก็ไปติดต่อขอกู้แสน แต่ว่าขอกู้แสนสินเชื่อ สิบหมื่น อสมอสสนี่ จะไม่ได้เงินแสนนะครับ จะได้อีก ประมาณ ห้าหมื่น เพราะว่าเราเคยกู้มาแล้ว ห้าหมื่น เราเป็นหนี้อยู่แล้ว ห้าหมื่น เสร็จแล้วเราไปกู้ไอ้แสนนี่ เขาก็เรียกว่าสินเชื่อ สิบหมื่น อสมอสส แต่ว่าเขาให้ให้เรามาอีก ห้าหมื่น เราจะเป็นหนี้สองสัญญา ก็รวมกันเป็นแสนพอดี เพราะว่าเขาไม่ให้เป็นหนี้เกินแสนนะครับ ทุกสัญญารวมกันไม่ให้เป็นหนี้เกินแสน นะครับ นี่แหละก็จะได้เงินมาแบบนี้ เสร็จแล้วพอชำระหนี้ก็จะชำระสองสัญญานะ ทีนี้ หลักเกณฑ์เงื่อนไขการกู้ต้องเคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อน และที่สำคัญนะครับ คนที่จะกู้ ห้าหมื่น ต้องเคยกู้ สองหมื่น มาก่อน จึงกู้ ห้าหมื่น ได้ เสร็จแล้วพอกู้ ห้าหมื่น ได้จึงมากู้แสน แต่ว่ากู้แสนนี่จะได้เพียง ห้าหมื่น เพราะว่าบวกกับ หนี้เก่า หนี้เก่าก็ยังเป็นหนี้ต่อชำระต่อนะครับ ส่วนหนี้ใหม่อีก ห้าหมื่น ก็ชำระใหม่ ก็เป็นหนี้รวมกันแสนพอดี นี่แหละมันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสินเชื่อ สองหมื่น อสมนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ หมดเขตแล้วนะครับ สินเชื่อ สองหมื่น อสม สินเชื่อเงินด่วนคนดี อสม สส สองหมื่น เขาบอกว่าหมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ส่วนสินเชื่อ ห้าหมื่น ใครที่เคยใครที่เคยกู้ สองหมื่น มาแล้ว จึงมากู้ ห้าหมื่น นั้น เขาบอกว่าหมดเขต สามสิบ มีนาคม สองห้าหกเก้า นะครับ ส่วนสินเชื่อตัวล่าสุด สินเชื่อ สิบหมื่น อสม สส นี่ ตอนนี้ยังกู้ได้ และยังไม่มีกำหนดหมดเขตนะครับ คงเข้าใจนะครับ เอาละครับ ต่อไปไปฟัง สิบห้า ข้อหลักเกณฑ์เงื่อนไข สินเชื่อ สิบหมื่น อสม สส ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากธนาคารธกสนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารธกส มีหลักเกณฑ์ทั้งหมด สิบห้า ข้อดังนี้ครับ เขาบอกว่าหนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์เขาบอกว่า ชื่อสินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่นเพื่อสมาชิกอสมและอสสนี่คือชื่อสินเชื่อเต็มๆนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองวงเงิน วงเงินกู้รวม รายละไม่เกินแสน คำว่ารายละไม่เกินแสนเนี่ยในวงเล็บนับรวมเงินกู้เดิม โครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีและโครงการสินเชื่อเงินด่วน กึ่งแสนนะครับ ก็นั่นหมายความว่าใครเคยกู้ห้าหมื่นมาแล้ว ก็เป็นหนี้ห้าหมื่นไปแล้ว เสร็จแล้วพอมากู้ตัวนี้ก็จะเป็นหนี้อีกห้าหมื่นรวมก็เป็นแสนพอดี ไม่ให้เป็นหนี้เกินแสนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวงเงิน ต่อไปครับ ข้อสามระยะเวลาผ่อนชำระ ตัวใหม่นี่นะครับตัวใหม่เขาให้กู้อีกประมาณห้าหมื่นนี่ บางคนอาจจะได้สี่หมื่นห้าพันก็แล้วแต่เงื่อนไขนะครับ เขาให้ชำระไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับ ข้อที่สี่ การผ่อนชำระนะครับประเภทของการผ่อนชำระ ก็จะต้องคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือนเท่าๆกันทุกเดือน ชำระขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับถ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็จะน้อยงวดก็จะหมดเร็วแต่ถ้าขั้นต่ำห้าร้อยหรือสูงกว่านั้นหกร้อยก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่างวดนี่แหละครับ สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับ ชำระคืนทั้งต้นทั้งดอกต่อไปข้อห้าครับ หลักการผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอก ก็คือการคำนวณดอกเบี้ยและการคำนวณเงินต้นนี่จะมีการ คำนวณดอกเบี้ยแบบลดต้นลดต้นด้วยลดดอกด้วยลงในแต่ละเดือนนะครับ ต่อไปครับอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้ตัวนี้ครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ครับ ตลอดอายุสัญญาอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อเดือนหรือร้อยละหกต่อปีนะครับอันนี้คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ หกข้อแล้วนะครับ เจ็ด อัตราดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระ กรณีที่ผู้กู้ไม่ชำระคืนเงินต้นทั้งหมดหรือบางส่วนตามที่ ให้เรียกดอกเบี้ยสำหรับกรณีที่ผู้กู้ไม่ชำระคืนเงินต้น ทั้งหมดหรือบางส่วนตามที่กำหนดให้เรียกดอกเบี้ยสำหรับเงินต้นส่วนที่ไม่ได้ชำระตามกำหนดนั้นในอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละสามต่อปี คือในกรณีผิดนัดชำระนะครับ เขาจะเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นอีกร้อยละสามต่อปีก็จะทำให้ ดอกเบี้ยแพงขึ้นนะครับ ข้อแปดครับค่าบริการและค่าธรรมเนียม เขาบอกว่าไม่มีค่าบริการไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับในการขอกู้ ค่าธรรมเนียมอื่นๆเช่นค่าบริการของธนาคารค่าใช้จ่ายแก่หน่วยงานอื่นค่าจดจำนองหรือค่าอากรสแตมป์เป็นต้นอันนี้ตามประกาศของธนาคารนะครับ ต่อไปครับข้อเก้าครับ ข้อเก้าเงื่อนไขการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องทำตาม อันนี้เป็นเงื่อนไขและคุณสมบัติของคนที่มีคนที่มีสิทธิ์กู้นะครับข้อเก้านี่ หนึ่งต้องเป็นอสมหรืออสสได้รับค่าบริการผ่านบัญชีเงินฝากธนาคาร ธกสนะครับและเป็นสมาชิก ชกสสมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเป็นบุคคลมีความสามารถตามกฎหมายนะครับ ในวงเล็บบรรลุนิติภาวะไม่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือเป็นบุคคลล้มละลายนะครับคือไม่เป็นผู้ถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับข้อที่สองนี้นะครับข้อสามอายุไม่น้อยกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป และ อายุต้องไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีณวันยื่นขอสินเชื่อนะครับอายุไม่เกินเจ็ดสิบห้านะครับ อายุเกินกู้ไม่ได้ ข้อสี่ครับต้องเป็นลูกหนี้โครงการสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนก็คือเคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อนและ และหากชำระหนี้ได้ตามกำหนดอย่างน้อยสองงวดล่าสุด คือเป็นลูกหนี้ดีแล้วก็ชำระหนี้ดีเขาดูสองงวดล่าสุดของตัว ห้าหมื่น ที่กู้ก่อนหน้านี้ ถ้าสองงวดล่าสุดชำระหนี้ดีชำระชำระหนี้ตามกำหนด ตามวันเวลาก็ถือว่าเป็นลูกหนี้ดีแล้วก็มีสิทธิ์นะครับ ข้อห้ายินยอมให้ธนาคารหักเงินจาก ธนาคาร ที่รับค่าบริการทุกเดือนนะครับ ข้อหก มีการแจ้งความประสงค์ให้ ชกสสมนำเงินสงเคราะห์ศพหักชำระหนี้ธกสโดยผู้รับเงินสงเคราะห์ให้การยินยอมไว้ข้อหกนี่ก็หมายถึง ยินยอมให้เงินนำเงินฌาปนกิจมาชำระหนี้ส่วนนี้ถ้าผู้กู้เสียชีวิตนะครับโดยจะต้องนำผู้รับเงินสงเคราะห์นั้นมาเซ็นยินยอมกับธนาคารนะครับ ข้อเจ็ด หลักประกันการกู้เงินนะครับ ใช้อสมสองคนค้ำประกันถ้าอสสชาวกรุงเทพกู้ก็ต้องใช้อสสสองคนเป็นผู้ค้ำประกัน และที่เป็นผู้ค้ำประกัน เดียวกันกับโครงการสินเชื่อกึ่งแสนด้วยนะครับคือเคยกู้ห้าหมื่นมาแล้ว ก็มีคนค้ำแล้วก็ให้ใช้คนค้ำเดิมเนี่ยมากู้ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไข สำหรับลูกค้าและคุณสมบัติของลูกค้าก็คืออสมอสสที่มีสิทธิ์กู้ต้องมีเงื่อนไข คุณสมบัติเจ็ดข้อตามที่กล่าวมานี้ครับในข้อเก้านี้นะครับ ข้อสิบครับ ประกันภัยประเภทลูกค้าที่จำเป็นต้องทำและที่สามารถเลือกทำอันนี้เขาบอกว่าไม่มีนะครับ ต่อไปครับค่าเบี้ยประกันภัยคุ้มครองสินเชื่อต่อปี อันนี้เป็นการ เป็นการที่เจ้าหน้าที่ทางธกสเขาแนะนำหรือเชิญชวนแต่ไม่บังคับนะครับ ต่อไปครับค่าเบี้ยประกันต่อปีแนะนำเชิญชวนไม่บังคับ ค่าเบี้ยปรับไถ่ถอนก่อนครบกำหนดต่อปีไม่มี เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยนี่ประกันคุ้มครองสินเชื่อนี่ก็เป็นปัญหามากสำหรับพี่น้องอสมก็มาบ่นเหมือนกันว่าธนาคารให้ทำแต่จริงๆแล้วเวลาธนาคารเขาให้ทำนั้นโดยหลักการแล้วโดยโดยเงื่อนไขนี้นะครับเขาไม่ได้บังคับแต่ว่าเขาแนะนำนะ ข้อสิบเอ็ดครับ ข้อควรระวังในเรื่องสำคัญเช่นค่าปรับที่จะเกิดขึ้นกรณีผิดนัดชำระหรือชำระบางส่วนการทำประกันภัยบางประเภทไม่มีผลต่อการอนุมัติสินเชื่ออันนี้ก็ไม่มีครับ ต่อไปข้อสิบสองการแจ้งให้ชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆธนาคารจะส่งใบแจ้งหนี้ให้ผู้กู้ก่อนถึงกำหนด ข้อสิบสาม การการแจ้งได้รับชำระจากลูกค้าเช่นให้ให้ใบเสร็จรับเงินธนาคารจะออกใบเสร็จรับเงิน รับรองการชำระหนี้และหนังสือแจ้งข้อมูลเครดิตลูกค้ารายปี ต่อไปครับข้อสิบสี่ การแจ้งเปลี่ยนเงื่อนไขการให้บริการหรือแจ้งเตือนที่สำคัญต่างๆค่าธรรมเนียมต่างๆอันนี้เป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ ต่อไปครับข้อสิบห้า ช่องทางในการติดต่อผู้ให้บริการ เจ้าของผลิตภัณฑ์ อันนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาหรือ call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ ทั้งหมดก็คือเงื่อนไขที่ธนาคารธกสตั้งไว้สิบห้าข้อเกี่ยวกับการขอกู้สินเชื่อ สิบหมื่น อสม สส อ๋อลืมไปครับ สำหรับพี่น้องอสมที่จะกู้นะครับ ก็จะต้อง ทำเรื่องผ่านไลน์ก่อนนะครับเพื่อขอหนังสือ รับรองความเป็นสมาชิกชกสสมจากสสจ โดยการทำเรื่องผ่านไลน์นั้นจะต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยและไปกด จองคิววันที่เพื่อที่จะไปรับหนังสือจากสสจ ประเด็นนี้เป็นปัญหามากครับเพราะว่าจนถึงปัจจุบันยังมีหลายคนยังไม่สามารถจองคิวเพื่อรับหนังสือ อ รับรองความเป็นสมาชิกชกสสมของผู้ที่จะกู้นะครับ อันนี้ รายละเอียด ใหม่ที่มากกว่านี้เราก็ไม่ทราบ ว่าแต่ละจังหวัดเขาทำกันยังไงนะครับเพราะนั้นใครที่ยังไม่สามารถจองคิวเพื่อรับหนังสือ หนังสือรับรองความเป็นสมาชิกชกสสมแห่งประเทศไทยจากสสจนะครับก็ให้ติดต่อคุณหมอรพสต เพื่อขอคำแนะนำนะครับหรือบางทีอาจจะมีช่องทางพิเศษ เดินทางไปเอาที่จังหวัดได้ไหม เลยโดยไม่ต้องจองคิวอะไรประมาณนั้นอันนั้นรายละเอียดแต่ละจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกันต้องไปสอบถามคุณหมอรพสตของท่านและให้คุณหมอรพสตของท่านประสานงานกับสสจ ว่าจะสามารถมีวิธีพิเศษเดินทางไปเอาที่จังหวัดเลยได้ เดินไปเอาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยได้ไหมโดยไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าอะไรประมาณนั้นทุกอย่างแต่ละจังหวัดเขามีวิธีการอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เขาเปิดสินเชื่อตัวนี้ใหม่ๆเขาให้จองคิวทางไลน์ก็ไม่ทราบว่ามีใครได้ไปแล้วมีใครยังไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆในปัจจุบันนี้ยังมีคนบ่นว่าจองคิวยากเหลือเกินไม่พบวันที่จองคิวอะไรประมาณนั้นเอาละครับใครที่มีใครที่มีปัญหาเรื่องจองคิวติดต่อสอบถามคุณหมอรพสตเพิ่มเติมให้คุณหมอรพสตประสานงานสสจ เผื่อมีวิธี นัดหมายให้เดินทางเข้าไปเอาที่จังหวัดเลยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ละจังหวัดมันมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันการนะครับรายละเอียดต้องสอบถามคุณหมอรพสตของท่านนะครับรพสตของท่านนะครับในเรื่องของจองคิวรับหนังสือ ความเป็นสมาชิกชกสสมไปประกอบการขอกู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ